คุณหมอคะซีสต์กับเนื้องอกต่างกันยังไงเหรอคะ
ซีสต์กับเนื้องอกต่างกันยังไง คือทั้งสองอย่างนะครับมันเป็นก้อนเนื้อที่เจริญผิดปกติทั้งคู่ คือคนเราก็จะมีร่างกายแล้วก็อวัยวะที่เป็นเนื้อเยื่อปกติใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดการเจริญที่ผิดปกติ ก็กลายเป็นเนื้องอกหรือซีสต์ขึ้นมา ทีนี้เนื้องอกก็คือก้อนเนื้อที่มันเจริญผิดปกติ คือเป็นก้อนเนื้อตันๆครับ คือข้างในมันก็เป็นแบบเนื้อตันหมดเลยทั้งอันนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ ก็มีความน่ากลัวอยู่ แบบที่ 2 คือเป็นซีสต์ ซีสต์นี่คือเป็นเนื้องอกที่เจริญผิดปกติแบบมีถุงน้ำเป็นน้ำอยู่ข้างในเป็นหลัก งั้นก็จะเหมือนกับลูกโป่งอ่ะที่มีเยื่อหุ้มข้างนอกแล้วก็มีน้ำเป็น content ข้างในเยอะๆครับแต่ว่าความอันตรายยังไงต่างกันคือซีสต์เนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งมันก็จะน้อยกว่านะ เช่นช็อกโกแลตซีสต์อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ แต่ความน่ากลัวของซีสต์คือถ้ามันแตกหรือมันบิด อันเนี้ยอันตรายฉุกเฉินนะ ต้องรีบผ่าตัดด่วน เพราะว่าถ้าเกิดมันแตกเนี่ยเลือดออกในท้องเยอะก็อันตรายได้ใช่ไหมครับหรือมันบิดก็ปวดรุนแรงได้ ส่วนเนื้องอกมันจะค่อยๆโตครับ มันจะโตไม่ค่อยเร็วมาก แต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งก็จะโตเร็วได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีการเช่น ปวดท้องน้อยนะครับอะไรพวกนี้หรือว่าแบบรู้สึกว่าคลำเจอได้ก้อนในท้องอ่ะก็ให้รีบมาหาหมอนะครับจะได้ตรวจเช็คว่าเป็นเนื้องอกไหมหรือว่าเป็นซีสต์หรือเปล่า จะได้รักษาให้หายได้โดยเร็วนะครับ